สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็น้อมนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับศีลห้านะครับซึ่งก็ศีลห้านี่ก็รับกันวันละไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเที่ยวนะฮะเป็นศีลพื้นฐานของสังคม ในบรรดากฎหมายทั้งหลายเนี่ยก็ไหลลงรวมกันแล้วเนี่ยก็อยู่ในศีลห้า ไม่ว่าจะไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดลูกเมียเขาพูดปดมดเท็จหรือว่าดื่มสุราเนี่ย ศีลห้าเนี่ยเป็นศีลพื้นฐานที่สำคัญหากมีศีลห้าแล้วก็สบายในสังคมนั้นก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุข ลักวิ่งชิงปล้นโกงกินคอร์รัปชันโกหกผิดลูกมีกิ๊กกักอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในศีลห้านั้น ศีลนี่จริงๆแล้วพระท่านก็เปรียบเทียบเหมือนกับ อะไร รั้วบ้านนะฮะเรามีรั้วสูงอย่างพระท่านรั้วสูงมาก227นะของเราแค่5ก็คือรั้วพอดีพอดีสำหรับฆราวาสนะอย่างเราท่านทั้งหลาย ทีนี้ ทำไมเราจึงต้องรับศีลกันทุกวันวันละไม่รู้เท่าไหร่จะมีพิธีรีตองอะไรก็เริ่มรับศีลก่อนโยม ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะไรเนี่ยสิกขาเนี่ยแปลว่าศึกษา ภาษาสันสกฤตศึกษาภาษาบาลีคือสิกขา นะแปลว่า ปฏิบัตินะ ศึกษาหาความรู้แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตนเองไปเนี่ยสิกขา ท่านไม่ได้ให้เราแล้วเราก็ได้เลยเพราะว่าถ้าเรารับศีลแล้วไปกินเหล้า เมายาโกหกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นก็ไม่มีประโยชน์ที่พระท่านให้ท่านรับจากท่านก็คือเอาพระเป็นพยานนะฮะแต่จริงๆเราไม่ต้องรับก็ได้ถ้าเราอ่านเราเข้าใจศึกษาแล้วน้อมนำไปปฏิบัติก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นศีลนี่สำคัญ สำคัญมากๆในบรรดา คำสอนของพระพุทธเจ้าที่สำคัญสำคัญที่เราท่องกันเนี่ย หัวใจพระพุทธศาสนาศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ศีลสมาธิศีลมีศีลจึงมีสมาธิ นะไม่มีศีลสมาธิก็ไม่เกิดพอมีศีลสมาธิเสร็จแล้วปัญญามันถึงตามมาเพราะปัญญานั่นคือแสงสว่างของมวลมนุษยชาติ เอาละทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องศีลเนี่ยแปลว่าอะไร จริงๆแล้วศีลหลายๆคนก็บอกว่าเป็นวินัยนะเป็นอะไร ปกติก็ได้เย็นก็ได้ปลอดภัยก็ได้ประเสริฐทีนี้ นักวิชาการหรือนักการศึกษาทางด้านพระพุทธศาสนาเขาก็สรุปไว้ว่าศีลเนี่ยก็แปลว่าปกติก็ได้เย็นก็ได้ปลอดภัยก็ได้ประเสริฐก็ได้ คือแปลได้หลายอย่าง ทีศีลนี่แปลว่าปกติเนี่ยก็หมายถึง การทำกายวาจาให้ปกติคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการพูดเท็จไม่ดื่มน้ำเมานี่ลักษณะปกติ คือคนเราเนี่ยถ้าปกติแล้วเนี่ยปกติเนี่ย ก็ไม่อยากจะฆ่าใครไม่อยากจะพูดปดไม่อยากจะพูดเท็จ ไม่อยากจะดื่มน้ำเมาเพราะดื่มแล้วมันผิดปกติไงพอฆ่าคนเขาตายฆ่าสัตว์ตายมันก็ผิดปกติ ลักทรัพย์นี่ก็ผิดปกติใจเต้นตึบๆเท่ากับไม่เคยลักถ้าลักจนชินแล้วมันก็อันนี้เป็นสันดานแล้วนี่ไม่ไหว ไม่ประพฤติผิดในกามอ้าวพอไปย่องไปหาเมียชาวบ้านเนี่ยมันผิดปกติ เมียใครใครก็รักผัวใครใครก็รักเนี่ยมันผิดปกติไงก็คำว่าปกติคือมันจะต้องนี่แหละไม่ผิดศีลเนี่ยเขาเรียกว่าปกติเลยทำไมปกติขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็เลย ผิดศีลแล้วผิดศีลแต่ละข้อเนี่ย จะบอกให้ ตกนรกทั้งนั้นเลยไม่มีข้อไหนไม่ตกนรกเลยไม่ว่าข้อ1 2 3 4 5เนี่ยตกนรกทั้งนั้นนะฮะ นี่คือศีลแปลว่าปกติ อีกคำหนึ่งศีลเนี่ยแปลว่าเย็น เย็นก็คือทำให้กายวาจาสงบส่งผลให้ใจเย็นไปด้วย คนมีศีลจะนิ่งเย็นเห็นไหมพวกปฏิบัติธรรม พระสงฆ์องค์เจ้าที่เป็นพระอริยะเราจะเห็นว่าอากัปกิริยาจะสงบ ร่มเย็นเป็นสุขใครอยู่ใกล้ๆก็มีความสุขเนี่ยหรือคนธรรมดาเนี่ยถ้ามีศีลนะจะพูดจะคิดจะทำอะไรเนี่ยก็จะเย็นสบายไม่เร่งร้อนไม่เร่งรีบ นะไม่ก้าวร้าวรุนแรงไม่ไป ต่อว่าหรืออะไรต่ออะไรใครนะแปลว่าเย็นนะศีลแปลว่าเย็นสงบร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยดีไหมล่ะดีร่างกายเราเย็นจิตใจเราเย็นเนี่ยนะนี่คือศีลแปลว่าเย็น อีกประการหนึ่งก็ศีลแปลว่าปลอดภัย คนมีศีลทำตนเองให้ปลอดภัยได้ปลอดจากเวร ปลอดจากภัย เพราะคนมีศีลนั้นเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักขโมยไม่ผิดลูกเมียเขาจึงได้ชื่อว่าปลอดภัย คือตามกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วให้ชั่วทำไมมีศีลจึงปลอดภัย เราลองคิดถึงหลักความจริงถ้าทุกวันนี้ทุกคนมีศีลหมด ทุกคนมีศีลหมดนะ เอาแค่ข้อเดียวก่อน เอาแค่ลักทรัพย์เนี่ย เราก็ไม่ต้องมีลูกกงไม่ต้องมีเหล็กดัดไม่ต้องมี อะไรเนี่ยกุญแจก็ไม่ต้องมีนะนอนเปิดบ้านได้นี่คือเห็นไหมปลอดภัยแล้วไอ้ที่มันไม่ปลอดภัยทุกวันนี้ต่อให้มีกุญแจ3ชั้น4ชั้นมีกล้อง ส่องรอบบ้านเลยแต่มันจะโจรมันจะปล้นมันก็ต้อง อะไรเล่นกล้องก่อนแล้วต่อมาก็เล่นสุนัขที่มันเฝ้าบ้านแล้วก็ค่อยๆย่องเข้ามามีหมดอะ ไม่ว่าที่ไหนที่มันมี ของดีๆมีเงินทองทองคำเพชรนินจินดาเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแต่ถ้ามีศีลเนี่ยมันปลอดภัยไม่ต้องไปใช้กล้องวงจรปิดเลย นี่เห็นไหมปลอดภัยแล้วไอ้ตัวคนมีศีลเนี่ยไปไหนคนเขาก็สบายใจ เฮ้ยนอนบ้านนี้หน่อยอ้าวนอนได้ปลอดภัย แต่ถ้าไอ้นี่ลักวิ่งชิงปล้นมีสันดานไม่ดีเนี่ยพอมานอนเข้าโอ้โหเสียวแล้วกลัวแล้ว เฮ้ยมันจะฟื้นความทรงจำเก่าๆขึ้นมาปล้นบ้านมีเยอะแยะกินบนเรือนขี้บนหลังคาไงที่ภาษิตไทยกินบนเรือนไปอึบนหลังคาเขานั่นแหละคือเขาให้นอนให้พักดันไปปล้นไปจี้ไปอะไรต่ออะไรมีครับเรื่องราวทำนองนี้มีเยอะนี่ศีลแปลว่าปลอดภัย อีกประการหนึ่งก็บอกศีลแปลว่าประเสริฐ คนมีศีลเป็นคนดีเป็นคนที่ประเสริฐ5ข้อเท่านั้นแหละไม่ต้องไป227เหมือนพระหรอกนะพระจริงๆก็คือ5ข้อนี่แหละแต่ขยายมีส่วนขยายเพราะพระท่านจะมีรายละเอียดเยอะนะเพราะว่าท่านถือศีลสูง นะท่านได้บุญเยอะกว่าพวกเรา เพราะฉะนั้นพวกเราศีล5นี่ก็ได้บุญแล้วนะ ศีลเนี่ยประเสริฐ เป็นคนดีเพราะรักษาศีล5ก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดลูกเมียเขาไม่โกหก แล้วก็ไม่ดื่มสุราเนี่ย5ข้อเนี่ยไปดูได้เลยถ้าใครมีก็คือเป็นคนที่ประเสริฐประเสริฐ นั้นวระหรือว่าคำว่าประเสริฐเนี่ยสำคัญ สำคัญมากเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของความหมายเนี่ยแปลความหมายของศีลให้ทำความเข้าใจกัน ทีนี้เรามาดูศีลเนี่ยเอาแค่ศีล5ก่อน สำคัญมาก ผมยังนึกเลยว่าถ้าทุกคนเนี่ยรักษาศีล5เอาละไม่ต้อง 100% เอาสัก 70-80% นี่ก็โอเคแล้วนะฮะเอาแบบแหว่งแหว่งบ้างนิดๆหน่อยๆไอ้สมบูรณ์ 100% เนี่ยคงจะยาก และยิ่งโลกในปัจจุบันนี้ยิ่งยากมากๆนะแต่ถ้าสามารถเอาสัก 60 70 80% เนี่ยได้ไม่ต้องร้อย แหว่งนิดหน่อยพอเพราะฉะนั้นเนี่ยศีลเนี่ยสำคัญ มันทำให้ อะไร เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยลดลงไปเยอะเลย ทำไมเศรษฐกิจ อะไร ที่เราต้องใช้ไป ปัจจัยทั้งหลายทรัพยากรที่ใช้ไปกับพวกศีล5เนี่ยเยอะท่านไปดูตัวอย่างตามท้องถนนนี่ก็ได้ กินเหล้าก็ผิดศีลไปข้อ5ขับรถชนกันตายก็ไปแล้วข้อ1เห็นไหมมันจะมีอย่างนี้ปล้นก็คือไปปล้นไปฆ่าไป ผิดลูกเมียเขาเนี่ยศีลทุกข้อเนี่ย มันทำให้เดือดร้อนทั้งตำรวจทั้งศาลสถิตยุติธรรม และยิ่งขับรถไปขับรถ10 ล้อหรือขับรถทัวร์กินเหล้าเข้าไปอีก ชนคนตายเข้าไปอีกมันก็เสียเงินกับของหลวงของรัฐบาลเกือบทั้งนั้น แน่นอนบริษัทต้องรับผิดชอบแต่ว่าจริงๆแล้วคนตายมันก็เสียงบประมาณเสียอะไรไปได้เพราะคนคนหนึ่งกว่าจะเติบโตขึ้นมากว่าจะเป็นผู้เป็นคนใช้เงินเยอะนะใช้ทรัพยากรไปเยอะต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ต้องนอน มันก็หมดไปเนี่ยเพราะฉะนั้นศีลห้าเนี่ยช่วยได้เยอะแล้ว สมมุติว่า คนรักษาศีลห้าก็ไม่ต้องกลัวขโมยเพราะไม่กลัวขโมยก็ไม่ต้องตาบทำเหล็กดัดไม่ต้องมีกุญแจไม่ต้องมีกล้อง แล้วก็ความไว้วางใจซึ่งกันและกันมันก็มีสูง ว่าจะใส่สร้อยยังไงจะ ทำราชการก็ไม่โดนหั่นงบประมาณไป100 บาทก็ใช้ได้99 บาทอะไรเงี้ย อาจจะไม่เต็ม100เอา90 95 บาทก็ยังดี เศษ4 บาท 5 บาทก็แบ่งกันไป มันใช้ได้เต็ม100แต่ทุกวันนี้มันไม่เต็มไง ที่เขาบอกกันมาก็ 30-40% นี่ ก็ดีแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะศีลทุกข้อเลยเดี๋ยวจะสาธยายว่าแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยถ้าเราปฏิบัติได้จริงๆเนี่ยน้อมนำไปปฏิบัติในทุกครัวเรือนเลยเนี่ยศีลห้าเนี่ย สุดยอดเลยสิ่งดีๆมันจะกลับมาสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาในตัวในครอบครัวในสังคมนั้นๆเอาข้อที่หนึ่งก่อนปาณาติปาตาเวรมณี เจตนาเว้นจากฆ่าสัตว์ เห็นไหมศีลหรือกรรมเนี่ยกรรมนี่ก็คือ เจตนาพระพุทธเจ้าบอกว่า เรากล่าวว่าเจตนาคือกรรมเพราะเจตนา เว้นจากการฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์เนี่ย สมมติว่าเราขับรถไปชนหมาตาย อันนี้จะไม่ได้ผิดศีลมาก เขาเรียกว่ากตัตตกรรมกรรมสักแต่ว่าทำแต่ถ้าหมามันไม่ตาย แล้วก็ถอยหลังกลับมาชนอีกทีนึงอันนี้เจตนาแล้วอันนี้เป็นการฆ่าสัตว์แล้วอันนี้เป็นการฆ่าสัตว์แล้วและฆ่าสัตว์เดี๋ยวนี้เห็นกันบ่อยมันไม่ใช่ฆ่าสัตว์เดรัจฉาน เดี๋ยวนี้ฆ่าคน แล้วฆ่าเป็นว่าเล่นเลยอ้าวสมมติไอ้เมียนี่ไปมีชู้ก็ยิงทั้งผัวทั้งเมีย อ้าวผัวไปมีกิ๊กอ้าวเมียก็จัดการผัวซะจัดการไม่ได้ก็จ้างคนมาฆ่ามีเรื่องทำนองนี้ลงหนังสือพิมพ์ลงข่าวให้ได้ดูกันทุกวี่ทุกวันแล้วเรื่องพวกนี้ มันเกิดมาเป็นร้อยๆปีพันปีแล้วในสมัยพุทธกาลก็มีนะมีเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นมันก็ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยปาณาติปาตาเวรมณีเว้นจากการฆ่าสัตว์ จุดมุ่งหมายของศีลข้อนี้ก็คือ เขาบอกเพื่อป้องกันทำลายชีวิตของผู้อื่น คลายความเหี้ยมโหดให้มีเมตตาต่อกัน คือไม่ฆ่าแล้ว มีศีลต้องมีธรรม มันจะประกบกันศีลก็ธรรมเขาเรียกศีลธรรมไงศีลห้ามแต่ธรรมเนี่ย สมมุติว่าห้ามฆ่าสัตว์ธรรมะก็คือให้มีเมตตาต่อสัตว์เห็นไหม เห็นไหมความโหดเหี้ยมไม่ดีถ้าเรามีเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลกมีเมตตาต่อกันนี่ก็คือจุดมุ่งหมายป้องกันทำลายชีวิตชีวิตใครไม่รักชีวิตอ่ะมันก็รักชีวิตตัวเองทั้งนั้นเมื่อเรารักชีวิตเราเราก็อย่าไปฆ่าเขา เราฆ่าเขาก็เหมือนเขาก็อยากฆ่าเรา มันก็เหมือนการชีวิตใครใครก็รักนะเราไปฆ่า วัวฆ่าควายหมูเห็ดเป็ดไก่เหมือนกันทุกคนเขาก็รักชีวิตของเขา มนุษย์ยิ่งต้องรักชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่สูงถ้าเราฆ่าสัตว์ก็ยังปกติไปถ้าฆ่าคนถ้าคนทั่วไปก็ไม่เป็นไรถ้าไปฆ่าคนที่เขามีศีลสูงก็ไปกันใหญ่เลย ดูจุดหมายเหตุผล ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของทุกชีวิต การทำลายชีวิตเท่ากับทำลายทุกอย่าง เรารักชีวิตของเราอย่างไรคนอื่นเขาก็รักชีวิตของเขาเช่นกันจึงไม่ควรทำร้ายเข่นฆ่ากัน เห็นหรือยังครับผมบอกแล้วชีวิตใครใครก็รัก ก็ไม่อยากให้ใครมาฆ่าเราก็อย่าไปฆ่าพูดง่ายๆหลักขงจื้อก็มาใช้ได้ สิ่งที่เราไม่อยากให้ใครทำกับเราเราก็อย่าไปทำกับเขา นะนี่ก็คือ สิ่งข้อที่หนึ่งหลักวินิจฉัยว่าจะผิดศีลหรือไม่มีผิดศีลอยู่ 4-5 ประการก็บอกว่า สัตว์มีชีวิตหรือเปล่านี่ขั้นแรกมีชีวิต แต่ถ้าสัตว์ตายแล้วก็ไม่เป็นไรถือว่าไม่ได้ผิดอะไรมากไอ้สัตว์มีชีวิตเรา ต่อมารู้ว่าสัตว์มีชีวิต มันมีแต่ก็รู้ด้วยว่ามันมีชีวิตเช่นเราเห็นหมาเห็นปลามันเนี่ยเอาฉมวกไปแทงเนี่ยตั้งใจเจตนาแล้วกันนี้ สามจิตคิดจะฆ่า เล็งปืนตั้งเป้า เอาฉมวกไปจ่อนี่คิดจะฆ่าเอาไม้ไปตีหัวกระบาลนี่จิตคิดจะฆ่า สี่จิตคิดก่อนนะ สี่พยายามฆ่าอีก ฆ่าไม่ตายตีเข้าไปตีเข้าไปชนเข้าไปเนี่ยระเบิดเข้าไปนี่พยายาม สุดท้ายสัตว์ตายมนุษย์ตาย นี่แหละครับนี่คือหลักวินิจฉัย และโทษแหละครับโอ้โห ศีลข้อ1ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเดือดร้อนในปัจจุบันเช่นติดคุกติดตาราง ตายไปก็ไปเกิดในนรกเปรตสัตว์เดรัจฉานเข้าไปอีกกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เศษกรรมยังเหลืออายุจะสั้น และมักจะถูกฆ่าตายเห็นหรือยังครับนี่คือศีลข้อที่1ชี้ให้เห็นกว้างๆเลยว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้รักษาศีลเนี่ยดีครับรักษาไว้และน้อมนำไปปฏิบัติมันก็จะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุขสำหรับวันนี้ก็ได้แค่ข้อเดียวข้อที่2ข้อที่3เอาไว้โอกาสต่อไปสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ